ครับ สวัสดีครับ ผมประวิตร พงษ์ไม้มิ่ง รองปลัด เทศบาลตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ เทศบาลตำบลป่าเมี่ยงมีพื้นที่ดูแลทั้งหมด 6 หมู่บ้าน 159 ตารางกิโลเมตรครับ เป็น พี่น้องชาวบ้าน มี2ชาติพันธุ์นะครับ ก็เป็น คนพื้นเมืองเชียงใหม่ แล้วก็พี่น้องชาติพันธุ์ ปากยอนะครับ ส่วนใหญ่พี่น้องชาวบ้านก็มีอาชีพเกษตรกรรมนะครับ แล้วก็จุดแข็งของ พื้นที่ตำบลป่าเมี่ยงก็คือ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับภูมิอากาศที่เย็นสบายตลอดปีนะครับ ขณะที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้ก็คือโป่งน้ำร้อน ดอยสะเก็ดนะครับ หรือว่าโป่งน้ำร้อนบ้านโป่งกลุ่มนะครับ ซึ่งได้รับการพัฒนาเมื่อปี 2561 นะครับทางเทศบาลตำบลป่าเมี่ยงได้จัดงบประมาณอยู่ 21 ล้านในการพัฒนานะกิจกรรมในที่นี่มีหลายอย่างครับ บอกว่าจะเป็นการอาบน้ำแร่ การแช่เท้า สำหรับพี่น้องที่ปวดเมื่อยก็สามารถมาใช้บริการนวดได้นะครับ และท่านสามารถหาผลิตภัณฑ์ในชุมชน ไปใช้ ปิกไปใช้ได้นะครับ ที่นี่มีผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรนะครับ พืชผักที่พี่น้องชาวบ้านปลูก ของป่าครับบอกว่าจะเป็นน้ำผึ้งนะครับ หรือว่าทำหลายๆกิจกรรมนะครับ ถ้ามาตอนเย็นท่านสามารถมาออกกำลังกายนะครับ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ มาเป็นครอบครัวที่นี่มีสระว่ายน้ำนะครับ มีอ่างกุชชี่ให้บริการนะครับ มีห้องอาบน้ำแร่ถ้าท่านมาเดียวนะครับ มาคนเดียวหรือมากู้นะครับ ที่นี่สามารถมีห้องบริการให้ ตามความเหมาะสม ถ้าท่านมาเป็นครอบครัวก็มีห้อง VIP ที่ให้บริการแบบครอบครัวพ่อแม่ลูกได้นะครับ กิจกรรมนันทนาการที่นี่ของบ้านโป่งกลุ่ม หรือว่าโป่งสามัคคีตำบลป่าเมี่ยงก็มีบริการนะครับ สำหรับถ้าท่านเดินจากตรงนี้แล้วบริเวณ ตำบลป่าเมี่ยงเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวนะครับ มีร้านกาแฟ มี กิจกรรมต่างๆนะครับ ดูผลิตภัณฑ์ของพี่น้องชาวบ้าน ซึ่งทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างด้านการเกษตร ท่านสามารถได้รับ ชมได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็มีบ้านของท่านนายกเทศมนตรี ท่านสุจินต์แสงแก้วท่านเลี้ยงสัตว์สวยงามนะครับบอกว่าจะเป็นไก่ฟ้าหรือเป็ดแมนดารินนะครับเปิ้นฮ้องว่าครอบครัว1 ไร่ 100,000นะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมจะพาได้ชม ซึ่งท่านสามารถ ชื่นชมพื้นที่แบบธรรมชาติตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดก็ขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ มาท่องเที่ยวมาใช้บริการกับมาแอ่วมาหากับพี่น้องป่าเมี่ยงครับ ในส่วนตัวผมครับผมใช้ Everest โฉมปี 2519 เครื่อง 2,000 เครื่อง 2002 ครับ 160 แรงม้า สมรรถนะในที่ผมใช้ผมถือว่าผมมีความพึงพอใจบอกว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะของรถและ body รูปโฉมของรถถือว่าเป็น generation ใหม่แล้วนะครับที่ตอบสนองโจทย์ผมที่ผมต้อง บางทีก็ต้องไป ติดตามงานในพื้นที่ ซึ่งเป็นภูเขาเป็นดอยเป็นทางที่ขรุขระซึ่งสมรรถนะของรถสามารถตอบสนองได้ครับ สำหรับ การทดลองขับ เอเวอเรสต์โฉมใหม่ปี 2522 นะครับ New Generation นะครับ เครื่อง 180 แรง เครื่อง 2,000 นะครับ รุ่นนี้ยิ่งตอบสนองดีกว่านะครับ หลาย ๆ เรื่องที่ผมถือว่าผมได้ทดลองใช้แล้วตอบสนองงานได้ดี ซึ่งเป็นสมรรถนะของ Ford อยู่แล้ว ซึ่งมีความพึงพอใจ แต่ดีกว่าในรุ่น 2002 ที่ผมใช้คือ 1 ระบบ AI เรื่องของจอทัชสกรีนนะครับ ซึ่งเพิ่มในระบบ safety การใช้ง่ายขึ้นระบบ safety บ่ว่าจะเป็นเข้าจอดนะครับบ่ว่าจะเป็น safety เช่นการชะลอเมื่อมีเหตุฉุกเฉินข้างหน้านะครับ แล้วก็มี การระบบเข้าจอที่เห็นจอ 360 องศานะครับ รวมทั้งสมรรถนะเครื่องยนต์ ซึ่งแรงกว่าตอบสนองโจทย์สำหรับคนลุยๆอย่างผมได้ดีกว่าครับ อ๋อตัวแรกที่ชื่นชมนะครับก็คือเรื่องจอนะครับ จอทัชสกรีนได้ง่ายนะครับ ตอบสนองบอกว่าจะเป็นเรื่องที่จะเรื่องของสมรรถนะของรถเรื่อง safety นะครับว่าเราจะตั้งอย่างไรนะครับ ซึ่งสามารถได้ใกล้มือแล้วก็จอใหญ่นะครับ สะดวกกับการใช้นะครับ แถมอันหนึงก็คือ ระบบที่เราสามารถ control บอกว่าจะเป็น ระบบขับเคลื่อนธรรมดาหรือว่า 4 wheel สามารถขับเคลื่อนได้ง่ายง่ายในการใช้เพียงแต่หมุนและก็แตะก็สามารถที่จะดำเนินการได้ ถ้าบรรยากาศที่มัน ป่าเมี่ยงเป็น บรรยากาศ climate ที่บางทีก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็สามารถเปิดสรุปได้นะครับ สามารถที่จะได้สัมผัสได้ง่าย เพียงแต่มือเหวี่ยงไปถึงนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตอบสนอง สถานะที่ลุยๆนะครับ ที่ตอบสนองถ้าใครชอบ adventure ผมคิดว่า generation ใหม่ของ Everest ตอบสนองได้ดีครับ ก็สำหรับ Ford นะครับ แนะนำก็คือก็แทบจะไม่ได้แนะนำอย่างแล้วเป็นสิ่งที่ perfect นะครับ สำหรับรถ SUV รุ่นใหม่ คิดว่ามันเป็นรถที่ generation ที่ 5 ปี 10 ปีไปตั้งหน้าก็ยังตอบสนองโจทย์ได้อย่างดี ตอบสำหรับคนที่จะใช้ SUV ครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ผมอุ่นเรือนเกิดสุขครับ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ ก็มาทำเกษตรผสมผสานตามแนวทางขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9เมื่อก่อนนี่ก็ทำอาชีพเชิงเดียวคือทำเมี่ยง หลังจากนั้นมาเขาก็มาพัฒนาว่าเมี่ยงอนาคตคงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเด็กๆสมัยนี้เขาไปกินกัน เนาะเมื่อก่อนเขาฮ้องว่าโอเล่ดอย หรือว่ากินเมี่ยงต้องสูบบุหรี่สูบบุหรี่ต้องอมเมี่ยง แต่หลังจากนั้นบุหรี่นี่เปิดบังคับว่าเปิดมาให้สูบแม้แต่ส่วนรายการถ้าเขาได้สูบกับปั๊บมันเนาะ เมี่ยงมันก็ก่อยจะหายไป หลังจากนั้นเขาก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง มาเป็นชา มาเป็นเมี่ยงเหมือนกับว่าเมี่ยงเขายังทำอยู่แต่ทำบัดเยอะ นะก็เหมือนอย่างผมเนี่ยสโลแกนของผมว่าสี่มือสองแรงเปลี่ยนแปลงไร่เมี่ยงมาเป็นเกษตรพอเพียงตามปรัชญาของพ่อ ก็เลยมาทำเกษตรผสมผสานนะมีอยู่3-4ฐานเรียนรู้ ฐานที่หนึ่งก็คืออาชีพเดิมคือเขาทำเมี่ยง ทำไม้ผลทำกาแฟทำเงาะลองกองทุเรียนอย่าง ส้มโอ แล้วก็ฐานที่สองคือทำเห็ด ก็มีเห็ดนางฟ้านางโลมเห็ดหลินจือเห็ดหอม แล้วก็ฐานที่3ก็คือเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงกบเลี้ยงกุ้ง ฐานที่4ก็คือเป็นพืชผักสมุนไพรที่ออกเฉพาะหน้าฝนหน้าหนาว เนี่ยจะมี4ฐาน แต่เราก็ศึกษามาเรื่อยๆจนประสบความสำเร็จในกิจกรรมรวมคือว่าแบบเกษตรผสมผสานไร่นาสวนผสม เราได้รับรางวัลที่1ของจังหวัดเชียงใหม่ปี 48 นะ ก็เลยเอามาพัฒนาในกิจกรรมก็เลยว่า สามารถที่ว่าเฮาบ่มีทุนมีหยังจากที่ว่าเฮาทำเมี่ยงทำอย่างปีหนึ่งบ่ถึง รายได้สองคนบ่ถึงแสน หลังจากเฮามาทำมาปุ๊บเริ่มปี40ขึ้นมาเรื่อยๆจนมาประสบความสำเร็จใน กิจกรรมที่เฮาน้อมนำมาเนี่ยว่า เกษตรผสมผสานนี่ ผลสรุปก็คือ เฮาสามารถเป็นรายได้ ให้กับครอบครัวแล้วก็สามารถส่งลูกเรียน จน จบ ใน มหาลัยของอันดับหนึ่งของภาคเหนือเฮาอย่างมหาลัยเชียงใหม่ก็ลูกคนโตก็จบ เกษตรศาสตร์ป.โท นะคณะ เกษตรศาสตร์แล้วก็คนน้อยจะจบป.ตรีจากมหาลัยเชียงใหม่คณะพยาบาลศาสตร์ แล้วก็เฮายังสามารถที่จะสร้างเครือข่ายให้เกษตรกรหรือว่าคนสนใจเข้ามาศึกษาดูงานได้ เนี่ยก็เป็นก็เป็นปาร์ตของตำบลป่าเมี่ยงโดย ในลักษณะของเกษตรผสมผสานนะ และเขาก็จะเปิดให้นักศึกษานักเรียนเข้ามาทำวิทยานิพนธ์โดยที่เขาบ่คิดตังค์ ถ้าเป็นนักศึกษา ยังก็จะมาตลอดเหมือนอย่างวามซึ้งก็มีนักศึกษามหาลัยเมโจ้ ในวันนี้ก็ของเราจะพัดเจิญ ไปร่วมเสวนาไปร่วมมาวางแผนกันว่าเขาจะพัฒนาในเชิงลักษณะของการท่องเที่ยวเชิง เศรษฐกิจพอเพียงและก็เชิงวิถีชีวิตของในชุมชนเนี่ยครับอันนี้ก็ยินดีที่จะให้ คำหู้แล้วก็ สามารถเอามาเพื่อแผ่ ตอบแทนใน แนวทางของพระองค์ท่านเขาเคยบอกว่าเขาโชคดี เขามีป่ออยู่สองท่านท่านที่หนึ่งคือฮื้อชีวิตเขาและฮื้อที่ดินเขา ท่านที่สองก็คือฮื้อแนวทางก็เหมือนกับองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9นะฮื้อแนวทางเขาว่าพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกัน เขาก็เลยทำกิจกรรมหลายๆอย่างว่าเป็นภูมิคุ้มกันเขาถ้าตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่งยังลุกขึ้นมาอยู่ เขาก็เลยประสบความสำเร็จเนี่ยจากการที่ประสบสำเร็จเนี่ยคือเขาหันได้ชัดเลยว่าหนึ่ง เขาสามารถส่งลูกเรียนจนจบในระดับป.โทแล้วต้องกู้เงินเอายกอย่าง สามารถเอาสี่มือสองแรงเนี่ยมาปรับปรุงและสามารถถอยรถใหม่ออกมาขี่ได้โดยที่ว่าบัตรหนี้ติดสินอันนี้คือจากผลโชคดีของเขาความสำเร็จของเขาโดยที่ว่าอยู่กับป่ากับดอยเนี่ยสามารถทำ เหมือนกับคนในเมืองได้ส่งลูกเรียนได้สบายอันนี้คือผลสรุปจากเขาน้อมนำเอาแนวทางขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยครับอันนี้คือสิ่งที่เขา ภูมิใจในเขาได้เกิดมาในรัชกาลที่ 9อย่างคุณหมอนี่จะหันมาตลอดเลยคือได้คุกคีกับกันมาตลอดให้กำลังใจมาตลอดโดยเฉพาะคุณหมอ ให้กันมาตลอดนะครับแล้วก็ยังได้มีโอกาสไปเยอรมันเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของสมเด็จพระเทพตัวเอง ไปศึกษาดูงานเนี่ยเป็นตัวแทนของ60เป็นตัวแทนของ30ภาคเหนือนะครับได้ไปตัวเนี่ยครับก็เหมือนกับว่าเขาโชคดีหลายๆอย่าง หนึ่งโชคดีตรงที่ว่ามีหลายๆคน เข้ามาให้กำลังใจเหมือนอย่างท่านอาจารย์เขายังคุณหมอเขาเนี่ยมาให้กำลังใจตลอดเลย เพราะว่ากิจกรรมตัวนี้มันค่อนข้างที่ว่าเขาไปจะทำวันสองวันได้เริ่มมาเป็น10 กว่าปีจนมาประสบความสำเร็จเนี่ยครับคุณหมอเนี่ย
อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ที่ใจวิธี เกษตรพอเพียงนะครับปรับเปลี่ยนจากวิธีดั้งเดิมการทำไร่ชาเมี่ยงนะครับ
ครับ
มาปรับกับร่วม กับวิถี อาหารสมัยใหม่นะครับสำหรับไอ้อุ่นเรือนนี่ก็จะมีทำเห็ดหอมนะครับ
ครับ
ซึ่งดังไป กระจองกระจายเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในนามของเทศบาลตำบลป่าเมี่ยงนะครับ ก็ขอฝาก กิจกรรมถ้าใครต้องการมาศึกษาถ่ายทอดมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ เรื่องความมั่นคงในด้านอาหาร ก็ขอเรียนเชิญนะครับไอ้อุ่นเรือนเกิดสุขนะครับก็เดี๋ยวขอไอ้อุ่นเรือนแนะนำการทำ
ครับ ครับผม
เห็ดหอมเริ่มจากตัวใดก่อนฮะตั้งก่อนที่จะเพาะเชื้อนะครับเชิญครับ
ครับผม ครับ พอดีเขาก็ได้จริงๆแล้วเขาก็ต้องเตรียมขี้เลื่อย เนี่ย อันนี้จะเป็นขี้เลื่อยเขาเตรียมไว้นะครับจะเป็นขี้เลื่อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นขี้เลื่อยก่อน นะขี้เลื่อยนี่เมื่อก่อนเขาจะใช้ยางพาราแต่เรามาศึกษาแล้วว่าขี้เลื่อยยางพารานี่ค่อนข้างจะหายากต้องเอาจากภาคใต้เขาก็เลยเอาขี้เลื่อยท้องถิ่น มีขี้เลื่อยสำสากระท้อน ไม้บะม่วงเขาเลยเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง มาเป็นขี้เลื่อยแบบผสมกันหลายๆอย่าง ขั้นแรกเขาก็ต้องเอามามักก่อนมามักเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็มี อาหารของมันก็คือ จะเหมือนกับว่า จะมีขี้เลื่อยส่วนผสมก่อนสมมติว่าขี้เลื่อย100 กิโลก็จะมีขี้เลื่อย100 โลแล้วก็มีกากน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้2 กิโล แล้วก็จะมีดีเกลือ2 ขีดมียิปซัม1 กิโล แล้วก็แคลเซียม ปูนขาว แล้วก็ กากน้ำตาลอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่อาจจะ2 ขีด3 ขีดก็ขึ้นอยู่ที่ เรื่องไม้ว่ามันมีสารอาหารบางใดนะครับอันนี้เราสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้เสร็จแล้วเราก็เอามาผสมกันคลุกเข้ากันแล้วก็เขาก็มาอัดก้อนหรือมาอั้นเขาก็ใส่มือมาทำเป็นก้อนอย่างนี้ครับ
เป็นก้อนแบบนี้นะครับเนาะ
ครับ ก้อนอย่างนี้แล้วก็เอามานึ่งฆ่าเชื้อนะครับ
เชิญครับเชิญทางเพจครับ
เขาเอามานึ่งฆ่าเชื้อนี่ประมาณสัก5 ชั่วโมง โดยใช้อุณหภูมิประมาณ100 องศา เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็เอาเข้าในโรงเคีย เดี๋ยวเขาไปดูในโรงเคียกันครับ เนี่ยครับเขาก็ต้องเตรียม เชื้อ นะครับ เชื้อแบบนี้ครับ ตัวนี้ คือตัวนี้นี่เขาเหมือนกับว่า เขาเอาดอกมาต่อลงวุ้นแล้วก็เอามาต่อนี่ทีหนึ่ง อันนี้จะเป็นขั้นที่เหมือนกับว่าเป็นขั้นที่3ขั้นแรกก็คือเขาเอาดอก มาลงที่หัววุ้น ลงหัววุ้นเสร็จแล้วก็เอามาลงที่เม็ดข้าวฟ่างเม็ดข้าวฟ่างเสร็จต้องเอามาลงถุง เนี่ย
ตรงนี้นึ่งเรียบร้อยเนาะให้เรือนนะครับ
ถุงนี้นึ่งเรียบร้อยแล้วก็เคลียร์เชื้อเรียบร้อยนะครับ แบนนี่จะได้อยู่ประมาณ3 ตะกร้า แบบนี้
ตัวนี้เป็นหัวเชื้อเนาะเป็นหัวเชื้อของเห็ดนะครับ
ตัวนี้เป็นหัวเชื้อครับแต่เป็นหัวเชื้อต่อมา
จากดอกสู่ดอก
จากดอกมาลงไม้ข้าวฟ่าง
อ๋อ
นะ
มาในอันนี้คือหัววุ้นสำหรับอาหารหัวเชื้อเกาะ
ปัจจัย อันนี้จะเป็นหัวตัวที่ลงถุง
อ๋อเพื่อที่จะเคลียร์เชื้อนี่ลงถุงนี้เพื่อเจริญเติบโตที่นี่นะครับแล้วก้อนนี้นึ่งเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ นึ่งเรียบร้อยหยอดเรียบร้อยแต่ยังบ่ได้ปิดเหมือนตัวนี้ ตัวนี้คือปิด
อ๋อนี่ปิดแล้ว
อันนี้จะสังเกตดูผมจะดูหัวเนี่ยคือเขา
สังเกตนี่เชื้อราเดินแล้วครับเนี่ย
ครับ คล้ายๆตัวนี้
ราเห็ดเดินแล้ว
เราต้องเอาตัวนี้ออกกลับไปใจและเอากระดาษเขาปิด เนี่ยกระดาษปิดเสร็จแล้วปุ๊บเอาไปไว้ในห้องบ่ม นะครับจะมีห้องบ่มแห่งห้องหนึ่งอันนี้เป็นห้องเคลียร์ห้องต่อ
เคลียร์เอาเชื้อมาใส่ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ เนี่ย
อันเดียวขอเชิญให้เรือนไปที่โฮงบ่ม
ห้องบ่มห้องเปิด
ครับมันใช้เวลากี่วันครับอยู่ในโฮงบ่ม
ครับ ถ้าเป็นเห็ดนางฟ้านี่จะใช้เวลาอยู่45วัน
อ๋อ45 วันได้กลิ่นเห็ดแล้วเนาะ
ครับผม
ครับครับ
ถ้าเป็นเห็ดหอมนี่ต้อง100 วันขึ้น
100 วันขึ้น ครับ พี่น้องที่จะมา ท่องเที่ยวตำบลป่าเมี่ยงนะครับผมในนามของเทศบาลตำบลป่าเมี่ยงนะครับขอขอบพระคุณ ปราชญ์เจ้าบ้านอ้ายอุเรือนเกิดสุขนะครับสำหรับพี่น้องที่ต้องการมาเรียนวิถีเศรษฐกิจพอเพียงความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจความมั่นคงทางด้านสังคมนะครับก็มาสามารถไปศึกษาได้โดยที่บ่ต้องเสียเงินเสียทองอะไรอย่างเนาะครับ
ครับผม
ที่นี่มีหลายอย่างอย่างที่ท่านเห็นมาว่าจะเป็นเรื่องของเห็ดหรือว่าไม้ผลนะครับและเหนืออื่นใดต้องขอขอบคุณพี่ตายนะครับ จาก ฟอร์ด นะครับเจริญมอเตอร์เชียงใหม่นะครับที่คือ Everest New Generation มาทดลองใจนะครับก็ วันนี้ จากประสบการณ์ก็ดีถึง2เรื่องนะครับทั้งเรื่องของวิถีเศรษฐกิจพอเพียงและก็สมรรถนะของ Ford ถ้า สำหรับพี่น้องท่านใดที่จะใช้ SUV ผม ในฐานะที่เป็น รองปลัดเทศบาลตำบลป่าเมี่ยงขอแนะนำให้ลูกค้าลองสนใจดู Ford จะ ติดใจเหมือนกับที่ผมได้ใจครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณค่ะ